เสยผมสักนิดเผื่อเข้าตาแมวมอง เอ้าใครวะ
ชีวิตมันเครียดฮะที่เรียนต่อไม่ได้เลยหน้าหล่อนี่มันใครวะ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีโอกาสดีๆ ด้านการศึกษามานำเสนอให้กับคุณครับ ระหว่างสายสามัญกับสายอาชีพ คุณจะเลือกเรียนอะไรดีครับ เลือกให้ดีๆนะครับ ถ้าคุณได้เลือกสายอาชีพแล้ว ผมมีที่ที่หนึ่งมานำเสนอให้กับคุณครับ จบม.3 ต่อปวช จบม.6 หรือปวช ต่อปวส ครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญมากับผมได้เลยครับ วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เราสอนให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จริง ปฏิบัติจริง ลงมือทำจริง กับอุปกรณ์การเรียนที่พร้อมสำหรับการฝึกอาชีพ เพื่อให้ผู้เรียนได้นำไปต่อยอดในอนาคตได้ สถานที่กว้าง บรรยากาศน่าเรียน เทคโนภาคขอนแก่น วิทยาลัยแห่งการสร้างอาชีพ
แอคไว้ก่อนเขาบอกให้แอคอ่ะ